คนที่จำเป็นต้องสระผมทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือหน้าที่การงานเจอฝุ่นละอองเจอน้ำมันอะไรอย่างนี้บ่อยๆเนาะใช้ตัวนี้สระผมทุกวันได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าผมมันจะแห้ง นี่คือเนื้อยาสระผมนะคะ จะเป็นเนื้อเจลแบบนี้นะจ๊ะ เห็นปะสาใส่ไม่เยอะสาใส่แค่นี้เองสระสองรอบแล้วครับ ใช่ครับสระสองรอบครับอาทิตย์ละ2 ครั้งสระครั้งละ2 รอบครับแค่นั้นพอเลย เนี่ยพอถูๆออกมาแล้วมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะตอนแรกมันเป็นเนื้อเจลพอถูแล้วมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เห็นปะตึมอ่ะคือไม่ต้องใช้เยอะนะจ๊ะไม่ต้องใช้เยอะ รอบสองเนี่ยฟองจะเริ่มมาเติมแล้วนะคะ ใช่จ้าไม่ได้สระบ่อยจ้าไม่ได้สระบ่อยทีละนิดนิดนะคะ ไม่ต้องเยอะ ใช้ได้นานค่ะยาสระผมตัวนี้ รอบสองนี่ฟองตึมจ้ะดู ฟองตึมแต่ไม่มีซัลเฟตนะคะ ฟองที่เห็นนี่คือเป็นฟองที่ละมุน แล้วก็เป็นฟองที่จะไม่ทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยแห้งกระด้าง เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของซัลเฟต หลายคนถามว่าเฮ้ยไม่มีส่วนผสมของซัลเฟตแล้วผมมันจะสะอาดไหมสะอาดจ้ะเรายังคงมีสารทำความสะอาดอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าหนังศีรษะเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ขั้นตอนในการทำความสะอาดหนังศีรษะเนี่ย เพราะถ้าหนังศีรษะอุดตันหนังศีรษะไม่สะอาดจะทำให้เส้นผมเนี่ยขาดหลุดร่วงได้ง่าย ตรงนี้เป็นเนื้อฟองที่นุ่มละมุนนะคะ ตัวสารทำความสะอาดไม่ใช่ซัลเฟตแต่เป็นตัวสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนกว่าซัลเฟตยังให้ความสะอาดได้ดีเทียบเท่าซัลเฟตแต่อ่อนโยนกว่าซัลเฟตเพราะฉะนั้นคนที่จำเป็นต้องสระผมทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือหน้าที่การงานเจอฝุ่นละอองเจอน้ำมันอะไรอย่างนี้บ่อยๆเนาะใช้ตัวนี้สระผมทุกวันได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าผมมันจะแห้ง เพราะว่าเรามีตัวมอยเจอไรเซอร์ถึง 16 ชนิดอยู่ในนี้นะจ๊ะสระบ่อยแล้วผมแห้งให้มันรู้ไป ถ้าคุณสระบ่อยแล้วผมแห้งสระยินดีคืนเงินให้ จริงยินดีคืนเงินให้เลยนะคะ เพราะว่าคนที่สระผมบ่อยๆจะชอบยาสระผมตัวนี้มาก เพราะว่าสระแล้วผมนุ่มฟองนุ่มละมุนแล้วก็ไม่ทำให้ผมแห้งด้วยนะคะ แต่ต้องใช้คู่กันกับตัวครีมนวดนะ ยังคงแนะนำไม่ใช้คู่กันกับตัวครีมนวดนะคะ